สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Free Fire กับเอกเช่นเคยนะครับเนาะมื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาลองเล่น ซี วี ซี กันเบิ่งเนาะครับเนาะว่า ซี วี ซี นี่มันบ่ได้ถ่าเวลาเด้มันคือแบบเขาปุ๊บคือเขาไปเลยแหมเขาไปในเกมเลยแต่ว่าคันเป็นเล่นโหมดลงแดนธรรมดามันได้ถ่าเวลาก็คือผมสิพาทุกคนมาลองเล่นโหมด ซี วี ซี กันเบิ่งมันสิจับคู่ให้ให้กันพร้อมนั่นผู้ใดชวนมาแล้วเนาะบาดนี้ทั่วไปเกาะสวรรค์เฮาสิบ่รับนะครับ เกม Free Fire หลายมื้อแล้วมันก็อัปเดตมาเนาะเพราะที่นี่ เวลามันอัปเดตนี่ภาพพื้นหลังนี่ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเข้ามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไปเลย แรกเข้าไปอ๋อมันว่าสิเล่นโหมด ซี วี ซี มันไปเข้าโหมดโหมดทั่วไป โอ้ใส่แล้วสมอง เอาละฮะ เขาเข้าเข้าสู่โหมด ซี วี ซี แล้วไปกันเลย จะเข้าเขามาเขาก็ต้องซื้อปืนก่อนนะจ้าขั้นแรกปืนมันจะมีแค่สองกระบอกเท่านั้นเอง ว้าว เอาละฮะ ความทะยานพุ่งมาสู่แล้ว ตอนนี้ความทะยานพุ่งสูงสุด ตอนนี้มีคนไหมเอ่ย มีคนบ่สู เอ้ยบ่ได้เปิดไมค์ กูบ่กล้าเปิดไมค์เนาะสูหาเขาเจ้าด่ากูเล่นกากปฏิวาซะ ใช่ล่ะ เฮ้ย มา ตัวไหนเป็นสกอย ตัวไหนเป็นสลิม มาเจอฉันหน่อย ตัวไหนเป็นสลิม มาพ่อกันโลดมานี่โอ้ยเห็นดิสลิม นี่นี่ล่มแล้ว เฮ้ยยิงยิงซ้ำอืมคานมีคาน มีคานได้ก็มีมันลุกได้หรอก <laughs> ได้ละได้ละตัวหนึ่งอยู่ได้ละโอ้โหวงก็เริ่มบีบมากแล้วทุกคนตอนนี้ อ้าวอ้าวสลิมยิงฉันตรงนี้โอ้โห โอ้โอ้
Double kill.
เย่แล้วแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปนะฮะครั้งนี้โอ้โห เรานำไปหนึ่งนะตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์เรามาดูรอบสองกันดีกว่านะฮะทุกคนรอบสองก็จะมีปืนหลากหลายชนิดให้เราเลือกเพิ่มมากขึ้นนะฮะงั้นเราจะเอาปืน ระยะใกล้กันเลยก็แล้วกันเพราะว่าระยะไกลเราไม่ค่อยได้ได้จะได้ใช้นะฮะ เอาละฮะเรามาเลือก อันนี้เลยดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะเอาละตอนนี้เรามาอยู่กันใน ด่านอันเนี้ย น่าจะเป็นเกาะสวรรค์นะแต่ว่ามันจะมีการอัปเดตสวยๆนิดนึงเนาะ นะฮะ ฝั่งของเราจะมีผู้ ที่แอบที่จะยิงเราอยู่นะฮะตอนนี้เราเข้าไปฝั่งนั้นก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพอปะวะ นี่แหละมันต้องยืนทั้งหมดนี่แหละทุกคน ใส่วะ นี่ละน้ำมันนี่ละเบิ่งทรงแล้ว เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน เฮ้ยเฮ้ยสลิมสลิม ลิงรูรู เออ เป็นยังไงล่ะสู้ฉันได้หรือเปล่า สลิมตัวหนึ่ง ไหนตัวไหนมาเก่งเรียโอ้โหมันแอบอยู่ทางนู้นยิงรัวๆไปเลยครับโอ้โหโอ้โหแล้วเราก็ล้มเอง และเราก็ล้มเองโอ้โห thank you เยอะ โอ้ ปล่อยตายรวดปล่อยตายรวด จะได้เอากับชนะอยู่ดี ชนะไปรอบสองแล้วฮะรอบสามปืนก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็รวมจะมีรวมทั้งเอ่อ หมวกแล้วก็เกราะนะฮะเพิ่มมากขึ้นนะฮะทุกคน ต้องขออภัยนะฮะเสียงลมตอนนี้มันลมมากเลยนะฮะตอนนี้ อ่าครั้งนี้เราเล่นลูกซองนะจ๊ะทุกคนมาตัวไหน ตัวไหนที่จะมาสู้กับแม่ ไปเราไม่ดีรอปลุกไปเลย ลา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 ใส่เอ่ยอยู่ไหนเอ่ยออกโผล่หัวมาสิจ๊ะ ครั้งนี้โอ้โหนั่นไงเจอมันแล้ว ลูกซองกระหน่ำยิง ลูกซองกระหน่ำยิง กระหน่ำยิงล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งโอ้โห ยอด และแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปรอบที่สามนะคะทุกคนโอ้โห สามแล้วฮะตอนนี้รอบตัดสินนะฮะทุกคนจะมาดูกันนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะอย่างแท้จริงเอาล่ะฮะตอนนี้เรามาเลือกปืนกันเลยดีกว่าตอนนี้เอาปืนเก่านี่แหละแต่ว่าเราจะเพิ่มอยู่ที่เกาะนะฮะ ก็เรามาเกาะนะฮะทุกคน เอาเกาะเพื่อความแข็งแกร่งฝั่งสีเหลืองก็จะเป็นเอ่อกล่องเสริมก่อนนะฮะตัวอัพเกราะเอาด้วยดีกว่า ถ้าเกิดเกราะเราแตกขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เว้ยมา มา มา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  มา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 มันต้องอยู่ตรงนี้เออโอ้เราต้องแอบทางด้านนี้เนาะ นั่นไงเห็นหรือยังเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม ใส่วะ เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ดอกอืม ไม่ปะทะกันดูเดียวแล้วกูอ้อมหลังเอง
First blood.
มันบอทหรือเปล่าวะ ล้มโอ้ไม่
Double kill.
เย้ว่าแล้วมันต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วกำลังนั่งลุ้นอยู่นั่งลุ้นอย่างเงี้ย ชนะไปแล้วนะจ๊ะเย้สี่ต่อศูนย์นะจ๊ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้อุ๊ย อีกแล้ว ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ก็คือผมก็มาเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งแค่นิดหน่อยเองเนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแค่ ซี วี ซี มันก็บ่ได้ใช้เวลาโดนก็ยังเอ่อเกาะสวรรค์หรือโหมดทั่วไปเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนำด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย